อ่ะสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าอ่ะนะครับ power supply ยักษ์นะครับ ตัวนี้ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ ร้อย กว่าแอมป์นี่นะครับ สเปค หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แอมป์ หกพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้มีระบบ พี เอฟ ซี ไฟตกไฟกระชากไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับสเปคเขาจะแบ่งออกเป็น สอง ย่านแรงดันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับที่จริงมันมีระบบ พี เอฟ ซี ด้านในก็คือรับไฟได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย โวลต์ยัน สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ แต่เขาจะมี range บอกอยู่นะครับว่าถ้าไฟต่ำๆนะครับจะเป็น range ของในส่วนของระบบ low นะครับ แต่ถ้า สองร้อย กว่าขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นระบบ high นะครับเขาก็จะเขียนบอกไว้อยู่เป็น high แล้วก็เป็น low นะครับ ถ้าไฟมาดีนะครับ ไฟไม่ตกเยอะมาตั้งแต่ สองร้อย โวลต์ขึ้นไป ก็จะทำกำลังวัตต์ได้สูงสุดยัน หกพัน วัตต์เลยนะครับ output นะครับฝั่ง high นะครับ อย่างที่บอกนะครับกำลังวัตต์รวมสูงสุด หกพัน วัตต์นะครับ output ที่ สี่สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่ แอมป์นะครับ output ที่ สอง สิบสอง โวลต์ก็ สิบสอง แอมป์ สามจุดสาม โวลต์ ยี่สิบห้า แอมป์ พวกนี้เป็นไฟย่อยก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับสำหรับผม สี่สิบสอง โวลต์นี่แหละนะครับ ก็เดี๋ยวมีการดัดแปลงวงจรให้มันกลายเป็น สี่สิบแปด หรือ ห้าสิบ โวลต์ไปนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะทำได้ไหมนะครับ ส่วนฝั่ง low นะครับ ถ้าไฟตกเยอะๆ ไฟต่ำเนี่ยนะครับ ก็จะทำงานในฝั่ง low นะครับ กระแสสูงสุดที่ทำได้ก็จะนี่นะครับ แค่ หกสิบสาม แอมป์แค่นั้นเองนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีตารางบอกเหมือนกันนะครับ ถ้า input ตั้งแต่ ร้อย จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็จะทำกำลังวัตต์สูงสุดได้ที่นี่นะครับ สองพันเก้าร้อย นะครับ ถ้า สองร้อย ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ เอ ซี input นะครับ ก็จะทำกำลังวัตต์ได้ถึง หกพัน วัตต์เลยทีเดียวนะครับนะสเปคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับนะครับทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของหน้า panel มันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจาก Input เลยนะครับ ก็อย่างที่ดูสเปคไปแล้วนะครับ มันมีสอง ย่านแรงดันนะครับเขาจะเขียนบอกไว้อยู่แต่ สอง ช่องนี้นะครับ เป็นมันมันเป็นช่องเดียวกันนะครับ ในการใช้งานเราจะต่อช่องเดียวก็ได้ แต่กำลังวัตต์ก็จะมาไม่ได้เต็มที่ เพราะฉะนั้นในการต่อใช้งานเราก็จะเสียบทั้งสองช่องเลยนะครับ ตรงนี้เป็นปลั๊กเฉพาะทางมันไม่เหมือนปลั๊กคอมนะ มันอาจจะคล้ายๆ แต่มันไม่ใช่นะครับ มันเป็นปลั๊กของ ตัวมันเองโดยเฉพาะเป็น power supply โดยเฉพาะนะครับ ก็จะ input ได้ สอง ช่องนะครับ ร้อย ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ สิบหก แอมป์ max นะครับ ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ ร้อย ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ สิบหก แอมป์ max นะครับ สองช่องนี้นะครับทำงานแยกกันอิสระนะครับ Input เข้าไปมันไม่ได้ไปรวมกันนะ มันทำงานแยกกันนะครับ โมดูล power อ่าโมดูล พี เอฟ ซี นะครับ ก็แยกกันอิสระทั้ง สอง ช่องเลย แต่นะครับ output นะครับ output ดี ซี มันจะมารวมกันในตอนท้ายสุดนะครับ รวมกันเป็น output ดี ซี กระแสสูงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่จะมองว่าเสียบจุดใดจุดหนึ่งก็ได้นะ มันทำงานแยกกันนะครับ มันไม่ได้ไปรวมกันนะครับ มันรวมกันตอนท้ายสุดนะครับ แต่วงจรทุกอย่างก่อนที่จะกว่าที่จะถึงท้ายสุดมันผ่านอะไรไปบ้าง มันแยกกันทำงานอิสระนะครับ แยกกันทำงานสอง สองชุดอิสระเลยนะครับ เท่าที่ดูจากวงจรนะด้านล่างนะครับก็จะมีปุ่ม run นะครับนี่ตรงนี้นะครับที่จริงนะครับตัวนี้มันจะเป็นปุ่มล็อกนะครับนะมันจะเป็นปุ่มล็อกมันจะมีเดือยอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเราอ่ามันลักษณะเหมือนเราสามารถเอาโมดูลตัวนี้ เสียบเข้าไปใน ในเคสตัวใหญ่อีกทีนึงนะครับ จากนั้นเราก็หมุนเจ้าตัวล็อกตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับ มันก็จะล็อกไม่สามารถดึงออกมาได้ และทำให้เครื่องสามารถ run ได้นั่นเองนะครับ ถ้าไอตัวล็อกเนี้ยนะครับไม่อยู่ในตำแหน่ง run นะครับ เครื่องไม่สามารถเปิดใช้งานได้ output ไม่ออกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นการ มันเป็นระบบ safety ของเขาก็ว่าได้นะครับ จะต้องหมุนขึ้นมาด้านบนนี้เท่านั้นนะครับ มันไม่ใช่สวิตช์ปิดเปิดนะนะครับ มันเป็นตัวล็อกนะครับ ในส่วนต่อมานะครับพัดลมก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะ ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าก็น่าจะเห็นกันแล้ว ในส่วนต่อมานะครับนี่นะครับ มันก็จะมี แอล อี ดี แสดงสถานะต่างๆนะครับ Input นะครับหนึ่ง สองเนี่ยแยกกันทำงานนะ ต่อฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ แต่วัตต์จะมาไม่เต็ม เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้วัตต์มาเต็มก็ต้องต่อทั้ง สอง ช่องนะครับอ่า Input อ่าอ่าขอกลับมาจุดนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกมันแยกกันทำงานอิสระนะครับ เราต่อเข้า สอง ช่องแต่ปลายอ่าอีกด้านหนึ่งนะครับ เราสามารถเอาไปรวมกันแล้วก็ต่อเข้า main breaker ได้นะครับนะสองช่องนี้นะครับ เพื่อขนานกันเข้า สอง ช่องนั่นเองนะครับ เราสามารถเอาปลายสายไปรวมกันแล้วก็เข้าเบรกเกอร์ตัวเดียวกันได้นะครับ โอเค มาต่อกันนะครับ หลังจาก แอล อี ดี สอง ตัวนี้แล้วก็จะมี แอล อี ดี จุดนี้นะครับ ที่เขียนว่าแฟนโอเคนะครับ แฟนนี่ก็คือพัดลมนะครับ พัดลมตัวนี้นะ ถ้าพัดลมไม่ทำงานไฟตัวนี้มันจะไม่ติดนะครับ ถ้าพัดลมทำงานตัวนี้ถึงจะติดนะครับ มันเป็นการตรวจสอบระบบพัดลมนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็น output fail นะครับ ถ้า output มีปัญหาหรือช็อตอยู่ ไฟสีแดงตรงนี้จะติดแล้ว output จะไม่มีโวลต์ออกมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หน้าแปลนนะครับ ไม่มีอะไรมากก็นะชอบนะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ มือจับนี่ก็แน่นหนานะครับอ่าโอเค นี่นะครับ หกพัน วัตต์ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆกันต่อนะครับ โอเค ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ จะแบ่งเป็น สอง ชั้นนะครับ ชั้นล่างก็คือตัวนี้ติดอยู่กับหน้าเครื่องแบบนี้เลย ส่วนชั้นบนนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นบอร์ด พี เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวจะ อีกขึ้นให้ดู โอ้ ค่อนข้างที่จะหนักเลยนะครับ บอร์ดแน่นมากนะครับ ตามสไตล์ power supply ที่เกรดเซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่นะครับ เริ่มจากบอร์ดด้านบนก่อนก็แล้วกันนะครับ เป็นบอร์ด พี เอฟ ซี นี่นะครับ เอ ซี input สอง ช่องแยกอิสระนะครับ เป็นช่องอชุดที่ หนึ่ง และชุดที่ สอง นี่ output มาก็เป็น สอง ช่องแบบนี้นะครับนี่รายละเอียดวงจรก็จะประมาณนี้นะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุด line filter นะครับนะแล้วก็ผ่าน rectify นะครับ ก็ bridge ผ่าน bridge ไดโอดผ่านชุด rectify ก็เข้าสู่ capa ชุดนี้นะครับ ลูกเบลอเบล่าเลยนะครับ ก็น่ากลัว นะครับทีนี้นะครับก็เข้าสู่ชุดวงจร พี เอฟ ซี นะครับ ผมจะไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ เพราะว่าวงจรมันค่อนข้างที่จะแน่น ก็เอาอพอสังเขปก็แล้วกันนะครับ ผ่าน Rectify มาแล้วก็เข้าสู่แกน พี เอฟ ซี เนี่ยนะครับ จะให้ดูแกนนะครับ ลูกเบ้อเร่อเลยนะครับ สองลูกนะครับนะเส้นลวดก็ ดู แน่นหนาดีนะครับ ดูเส้นใหญ่ดีนะครับ ก็เรียกได้ว่านะครับ ก็จนไม่รู้จะรีวิวยังไง เพราะว่ามันแน่นซะเหลือเกินนะครับ หลายอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่หลักการทำงานนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับ switching ตัวอื่นๆ แต่นะครับ มันจะเหนือกว่าในด้านส่วนของระบบ protection ต่างๆ ระบบตรวจจับต่างๆนะครับ จะเห็นได้ว่ามันวงจรค่อนข้างที่จะแน่นเลยทีเดียวนะครับ แทบจะไม่เหลือ พื้นที่ให้ โล่งๆเลยนะครับ นี่นะนะครับ แน่นมากนะครับ line filter ก็ มีตะแกรงดักความถี่รบกวนไว้อีกชั้นหนึ่งอย่างดีเลยนะครับ heat sink นี่หนามากนะครับ MOSFET ไดโอด bridge อะไรพวกนี้ก็ซ่อนอยู่ด้านในนะครับ พวกนี้ก็เรียกได้ว่าถ้าเสียมานี่ก็ไม่รู้ว่าจะซ่อมกันยังไงนะครับ ถ้าแน่นสักขนาดนี้นะ บอร์ด control แยกอิสระนะครับ sync กันด้วยสายแพรชุดนี้นะ พี เอฟ ซี ด้านนี้นะครับกับด้านนี้นะ ก็แน่นมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของบอร์ด พี เอฟ ซี นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้รื้อออกมาเยอะนะครับ ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรให้ ชมกันนะครับนะก็มาถ่ายให้ชมสำหรับคนที่อาจจะมีคนที่สนใจนะครับ โอเค ทีนี้มาต่อในส่วนของบอร์ดด้านล่างนะครับ ก็เรียกได้ว่า หรูหราหมาเห่ากันเลยทีเดียวนะครับ แน่นมากนะครับ แน่นพอๆกับบอร์ด พี เอฟ ซี เลยนะครับ อาจจะแน่นกว่าด้วยซ้ำนะครับ จะเห็นริบๆอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือหม้อแปลงสองลูกนะครับ นี่ด้านใต้ก็จะเป็นชุด MOSFET ชุดขับหม้อแปลงนะครับและแล้วก็ rectify ออกมาเป็น ดี ซี output นะครับชุดนี้นี่เห็นไหมสองชุดนะครับฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้เป็นไฟย่อยกับไฟหลักนะครับไฟหลักก็ร้อยกว่าแอมป์นะครับถ้าไฟย่อยก็อย่างที่ให้ดูสเปคไปแล้วนะครับนี่นะ นี่นะครับมันก็จะมารวมกันนะครับสองชุดนะครับแล้วมันก็จะออกมาเป็นชุดเดียว output นะครับ output มีชุดเดียวนะนะครับ เอ ซี input มีสองชุดก็ตามแต่ output เป็นชุดเดียวมันทำงานร่วมกันนั่นเองนะครับเป็นการขนาน input เพื่อให้กำลังวัตต์ทำได้ มากที่สุดนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแกน อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า พี เอฟ ซี อยู่ด้านบนนะครับ ชุดหม้อแปลง switching อยู่ตรงนี้สองลูกนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นแกน L แกนฟิลเตอร์นะครับสักอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นชั้นนะครับวัดกระแส นะครับก็ แน่นนะครับแน่นจนไม่รู้ว่าจะรีวิวยังไงเพราะว่าผมเองก็ไม่รู้ในหลายๆอย่างนะครับว่าเขายัดอะไรลงมาบ้างมันถึงได้แน่นขนาดนี้แต่โดยรวมนะครับหลักการทำงานมันก็จะคล้ายๆ power supply ทั่วไปเพียงแค่นะครับมันจะมีระบบตรวจจับระบบ protection ต่างๆนะครับเข้ามามันก็เลยแน่นสักขนาดนี้นะครับเพราะว่าเขาจะทำเผื่อไว้แล้วนะครับในระบบต่างๆนะครับเพื่อไม่ให้เครื่องมีปัญหาเพราะเนื่องจากเครื่องพวกนี้นะครับมันทำงานอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องเปิด run ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งวันทั้งคืนทั้งปีนะครับเพราะฉะนั้นปีหนึ่งนะครับแทบจะไม่ได้ปิดเครื่องเลยเขาก็เลยต้องทำมาแน่นสักขนาดนี้นะครับนี่นะ นี่นะครับตัวนี้ใช้งานได้นะตัวนี้ใช้งานได้ลองเปิดทดสอบแล้วแต่ที่ต้องรื้อออกมานี่นะครับก็เพราะว่าต้องมีการ modify ดัดแปลงนิดหน่อยทำให้ไฟออกมา ที่ไฟที่ออกมาสามารถใช้งานได้ตอนนี้ สี่สิบสอง โวลต์มันอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับต้องมีการ modify ดัดแปลงเพิ่มโวลต์ให้ออกมามากกว่านี้สักหน่อยนึงนะครับถึงจะใช้งานได้เนาะ ตรงนี้พัดลมรูเบลเลอร์เลยนะครับ โอเคด้านหลังนะครับลืมให้ดูด้านหลังนะผมไม่ได้เป็นนักรีวิวนะเพราะฉะนั้นมันก็จะกลับไปกลับมายังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ด้านหลังเป็น terminal ต่อแบบนี้นะครับก็คงจะถอด terminal ออกนะครับก็ต่อแค่สาย ดี ซี ที่ได้ใช้งานออกมานะครับอาจจะมี terminal ต่อ ดี ซี ไว้แถวนี้นะครับแปะไว้แถวนี้แหละนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่นะครับทุกจุดเขาจะ cover ด้วยแผ่นพลาสติกพวกนี้ไว้อย่างดีเลยนะครับแน่นมากนี่อันนี้ก็ไม่รู้อะไรบ้างนะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับถ้าเสียมาผมก็ไม่รู้ว่าผมจะซ่อมได้ไหมนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ยังไม่รู้เลยว่าจะดัดแปลงเพิ่มแรงดันได้ไหมนะครับมันไม่ได้มี วี อาร์ อะไรให้ปรับเลยนะเท่าที่เท่าที่สังเกตนะครับ มันจะปรับ วี อาร์ เอาง่ายๆดื้อๆเนี่ยคงคงจะง่ายไปนะครับคงคงไม่น่าจะทำได้นะครับต้องมีการดัดแปลงวงจรกันอพอสมควรนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะนะครับตัวนี้ไม่ได้ขายนะตัวนี้ไม่ได้ขายเอามารีวิวให้ชมกันเฉยๆนะครับเผื่อมีคนที่ชอบดูอะไรแนวนี้นะครับผมอ่า โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปอะไรแนวนี้ก็ฝากคอมเมนต์ ติชมไว้ใต้คลิปได้นะครับในส่วนของ ในในจุดไหนที่ผมข้ามไปยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ